สวัสดีครับชาว biker ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับกลับมาพบกันในวันนี้ก็เจอกันค่อนข้างเร็วหน่อยนะครับเราพบกันในวันที่ 24 มกราคม 2564 ตามที่ได้แจ้งกับเพื่อนๆเอาไว้นะฮะว่าเราจะมาทำการไลฟ์สดที่ YouTube ช่อง Biker Man คนรัก MotoGP ตรงนี้แหละในเวลาประมาณสักผมจะพยายามมาให้ก่อน 3 ทุ่มให้ได้นะฮะร่วงระยะเวลาประมาณสัก 2 ถึง 3 ทุ่มประมาณนี้แหละ แล้วก็จะมีการเปิดสายหน้าไมค์ครั้งแรกด้วยนะฮะเกือบ 2 ปีในการทำช่องมานี่ก็คือเป้าหมายที่ผมอยากทำแต่ไม่เคยทำสำเร็จสักทีคืนนี้ก็เตรียมตัวกันไว้นะครับเข้าใจว่าน่าจะมีปัญหาความไม่สะดวกความติดติดขัดหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เหมือนกันเพราะว่า เป็นครั้งแรกที่ทำ ดังนั้นก็ ถ้าทำบ่อยๆนะฮะเปิดสายบ่อยๆก็น่าจะคุ้นชินกันสำหรับเบอร์ที่ผมได้แจ้งไว้ก็คือเป็นเบอร์ True Move นะครับทั้งในหน้าชุมชนช่อง YouTube ตรงนี้แล้วก็ใน Facebook Fanpage Biker Man เพื่อชาว2ล้อทุกสายพันธุ์ แล้วก็เป็น ID Line ด้วยนะฮะใครสะดวกที่จะโทรมาเบอร์ True Move ตรงนั้นก็ได้หรือจะโทรผ่านทาง ID Line นะฮะแอดเอาเบอร์นี้แอดไปก็ได้แต่จะโทรตอนไหนได้เนี่ยผมจะแจ้งในตอนไลฟ์สดนะครับก็คงจะต้องคุยกันสักพักหนึ่งก่อนที่จะทำการเริ่มสนทนากันนะฮะแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าจะ รับกี่คนดี คิดไว้ว่าน่าจะประมาณสัก 2-3 คนก็พอไม่รู้ว่าจะมีใคร กล้าโทรมาหาผมหรือเปล่านะ <laughs> โอเคนะครับก็บอกกันไว้ก่อนจะได้มาเจอกันถูกนะฮะ2 ทุ่มกว่าถึง3 ทุ่มประมาณนั้นแต่เรื่องราวช่วงภาคบ่ายวันนี้ที่เราเจอกันนะฮะจั่วหัวมา LCR Honda Alex Marquez นักแข่งหมายเลข 73 เราจะมาคุยเรื่องราวของตัวเขาเรื่องราวของทีมนี้มาวิเคราะห์อย่าง ในการแข่งขันว่าในการ หลุดออกมาจากทีมใหญ่ก็คือ Repsol Honda ลงมาใน LCR เนี่ย จะเป็นยังไงฮะสำหรับเส้นทางของ อดีตแชมป์โลก Moto3 Moto2 แล้วก็ เป็นน้องชายของมาร์ค มาเกซแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่นั่นเองนะฮะ สำหรับอเล็กแน่นอนนะครับว่าหลายคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่แฟร์เลยนะฮะที่ฟอร์มเหมือนจะดีขึ้นนะแล้วได้อยู่แค่ในฤดูกาลเดียวใน Repsol Honda เนี่ย แล้วก็อยู่ในฤดูกาลที่อาจจะไม่สมบูรณ์นักเต็มไปด้วยความวุ่นวายต่างๆเรา Repsol Honda คิดอะไรอยู่ที่ไปดึงเขาลงมาแล้วก็มั่นอกมั่นใจแค่ไหนเอาโพสต์วากาโลนักแข่งหมายเลข 44 ย้ายข้ามฝั่งจาก KTM มาสู่ Honda ได้เนี่ย นะฮะตรงนี้มันเป็นคาอกคาใจ หลายคนอยู่เหมือนกันนะฮะ ฟอร์มถ้าเอามาเทียบกันนะระหว่างตัวเขาเองกับ ว่าที่เพื่อนร่วมทีมนั่นก็คือทากากินาคากามิ ตารางคะแนนลำดับเนี่ยถ้าเราว่าถึงลำดับเนี่ยนาคากามิจะได้เปรียบเพราะว่าจบอันดับที่ 10 ในขณะที่อเล็กมาเกซจบอันดับที่ 14 นะฮะเรียกว่าห่างกันเนี่ย ห่างกัน4ตำแหน่ง ถ้ามองมุมนี้ก็คือเสียเปรียบนะฮะดูด้อยกว่า แต่ถ้าไปมองดูความสำเร็จบนโพเดียมกลายเป็นนาคากามิไม่เคยคว้าโพเดียมนะครับทุกคน ดีที่สุดของนาคากามิก็คือ ที่ 4 2 ครั้งนะฮะที่เฮเรส race ที่ 2 แล้วก็ที่อารากอน race แรกเท่านั้นเอง แต่ล้มออกจากการแข่งขันไปเนี่ยก็คนละ 2 ครั้งนะฮะ แล้วก็ล้มคล้ายๆกันด้วยนะ <laughs> แล้วก็ทางอาเล็กมาเกซเนี่ยขึ้นโพเดียมถึง 2 ครั้งเลยทีเดียวแล้วเป็นโพเดียมอันดับที่ 2 ด้วยนะฮะ ก็เรียกว่ามีสิทธิ์ที่จะลุ้นเป็นผู้ชนะเลยด้วยซ้ำนั่นแหละ ก็อยู่ 2 สนามติดกันเลยนะฮะที่เลอมองแล้วก็ต่อเนื่องยาวมาที่อารากอน race แรกโอ้ไม่ธรรมดานะฮะ นั่นก็คือเป็นสถิติคร่าวๆ แต่อาเล็กมาเกซจะไปพลาดในช่วงประมาณครึ่งแรกของฤดูกาลนะฮะเรียกว่า ติด 3 คัน 4 คันท้ายๆตลอดเลยทุกคนได้เห็นเลยนะฮะนั่นก็คือ ปรับเนื้อปรับตัวอะไรยังไม่ได้แล้วก็ความกดดันมาเยอะมากในตอนนั้นก็ต้องเรียกว่า ตั้งแต่ขึ้นมาแล้วล่ะอาจจะมี FC MotoGP บางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะใช้เส้นสายของพี่ชายมาไหม เก่งจริงหรือเปล่ากันแน่แต่ก็อย่าลืมนะฮะอย่างที่ผมบอกไปว่าเขาเป็นอดีตแชมป์โลกโมโต3แล้วก็โมโต2แล้วก็ก่อนที่จะโดนผลักดันขึ้นมาเนี่ย ก็คือก็มีความเก๋าในระดับที่พอสมควรแหละ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าโดนค่อนแคะไปเยอะในประมาณ 7-8 สนามแรกๆเนี่ย หลังจากนั้นก็ดีขึ้นเป็นลำดับนะฮะในช่วงประมาณสัก 5-6 สนามสุดท้ายเนี่ย ก็เรียกว่าปรับเนื้อปรับตัวได้แต่ก็ไม่ได้ไปต่อ แต่ตรงนี้น่าเสียดายไหมฮะถ้าจะมองอีกมุมนึงเขาแค่เปลี่ยนสีเสื้อนะฮะทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างผมว่ายังใกล้เคียง สิ่งเก่าๆอยู่ กล่าวคือเขายังได้รับการสนับสนุนด้วยดีจาก Repsol Honda ในส่วนของเครื่องยนต์สเปคล่าสุดสเปคโรงงานเอาง่ายๆคือมาร์ค มาเกซได้ใช้สเปคไหนโพสปาการโรได้ใช้สเปคไหนอาเล็ก มาเกซก็ได้ใช้สเปคนั้นแหละ นะฮะแล้วก็เข้าใจว่าทางทีม support ที่เป็นวิศวกรที่เป็นทีมงานทีมช่างเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะโดนแบ่งไปจากต้นสังกัดเดิมด้วยนะฮะลงไปช่วยใน LCR ว่างั้น แต่นั้นก็อุ่นใจนะบางทีอาจจะขับด้วยความ ไม่กดดันหรือเปล่านะถ้ามองมุมบวกนะผมเข้าใจว่าขับทีมใหญ่บางทีอาจจะดู ฝืดๆอยู่นิดนึงแต่ถ้าลงไป LCR เนี่ยอาจจะเป็นอีกรูปแบบนึงก็ได้ ใครจะไปรู้เนาะ แต่กลายเป็นว่าคนที่น่าจะกดดันมากกว่าผมมองเป็นนาคากามินะ มันมีอยู่2เรื่องนะครับที่สำคัญแล้วก็ยังคลุมเครืออยู่ในส่วนของนักแข่งหนึ่งเดียวของญี่ปุ่นคนนี้เนี่ย ข้อแรกก็คือเป็นในส่วนของสเปคเครื่องยนต์ตอนแรกผมไม่มั่นใจนะฮะว่ามันมีข่าวออกมาว่านาคากามิเนี่ยจะได้ใช้รถสเปคเดียวกันกับทาง อีก3คนที่เหลือนะฮะทางเรปโซฮอนด้า2คนแล้วก็ทางอเล็กมาเก็ตด้วยนั่นแหละก็คือสเปคปี 2020 ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าข่าวมันออกมาจากแบบว่าอย่างเป็นทางการไหมผมก็จำไม่ได้แต่ใครพอจะจำได้นึกได้ก็เอามาแจ้งกันหน่อยนะครับตรงนี้ แต่เบื้องต้นเนี่ยก็เหมือนจะได้นั่นแหละนะแต่อาจจะได้หรือไม่ได้เนี่ยไม่แน่ใจอีกนะตรงนี้ ข้อแรกก็คือถ้าเกิดว่าไม่ได้นะสมมุติว่าได้ปี 2019 เหมือนเดิมเนี่ย ก็จะน่าเห็นอกเห็นใจเขาในระดับหนึ่งอ่ะ ตรงนี้แหละ พอคนอื่นเขาก็ได้ใช้แล้วเขาก็อยู่กับ Honda ก็มายาวนานพอสมควรใช่ไหมฮะ ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของ ทีมช่าง คือปฏิเสธไม่ได้นะฮะว่าผลงานของนาคากามิดีขึ้นมาก็เพราะว่าได้รับการ support จากทีมงานบางส่วนของมาร์ค มาเกซ นะฮะทีมงานของมาร์ค มาเกซนี่ลงไปใน pit ของนาคากามินะฮะไปช่วยดูรถแข่งให้ ตรงนี้ไม่มากก็น้อยนะผมว่าน่าจะมีผลแน่นอนอยู่แล้วนะครับที่ทำให้เขาเนี่ย รู้สึกว่าไปได้ดีขึ้นมีความมั่นอกมั่นใจขึ้นโดยเฉพาะใน รถปีสเปคปี 2020 อย่างเงี้ย ซึ่งเขามองว่าตัวเขาน่าจะเหมาะมากกว่าอะไรทำนองนั้นนะฮะแล้วก็เขาได้เห็น ทีมงานเนี่ยทำงานกันนะฮะได้เห็นสไตล์การทำงานของมาร์ค มาเกซของอะไรยังไงก็แล้วแต่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยตรงนี้เขาก็เอาประยุกต์ออกมาใช้แต่ถ้าเกิดว่าผมไม่แน่ใจว่าปีนี้จะได้ใช้บริการนั้นหรือเปล่าว่าไม่น่าจะนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามาร์ค มาเกซลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยทีมก็คงจะต้องเอาของใครของมันไป แล้วคราวนี้จะทำให้ความมั่นใจสูญเสียลงไปหรือเปล่า ตรงนี้น่าสนใจน่าติดตามนะครับดังนั้นถ้าถามผมว่าใครจะมีโอกาสฟอร์มดีกว่ากันนะฮะทั้งสองคนทั้งอเล็กกับนาคากามิเนี่ย ผมมองว่าผมให้อเล็กเนี่ยมีภาษีเหนือกว่านิดนึงนะฮะเพราะว่าด้วยความที่ไม่กดดัน อาจจะมีเรื่องที่ไม่ต้องคาอกคาใจอะไรมากมายแล้วก็ยังโดน support ด้วยดีนะฮะจากทีมเนี่ยทั้งทีม LCR แล้วก็ทั้งทีม Repsol Honda เนี่ยผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นความได้เปรียบของ อเล็กซ์ มาเกซมากกว่านะ แล้วก็ถ้าสำคัญที่สุดคือพี่ชายมาร์ค มาเกซถ้าเกิดว่า มีโอกาสได้ลงขึ้นมาผมว่ามันจะเป็นพลังเชิงบวกให้กับน้องชายคนนี้เนี่ย เขามีโอกาสที่จะเรียกฟอร์มนะฮะเรียกฟอร์มเก่งได้กลับมาถามว่าเขามีความเก่งตรงไหนนะฮะ คือถ้าเราไปเห็นสนามที่เขาประสบความสำเร็จนะฮะเกือบจะคว้าโพเดียม3สนามติดกันแล้วด้วยซ้ำอ่ะ ก็คือ มาเกซ ขับได้อย่างมั่นอกมั่นใจในทางโค้งนะฮะ ทั้งที่ RC 213V แน่นอนว่าทุกคนก็ไม่มั่นใจเลยนะโดยเฉพาะแคลคัสโรเนี่ย แต่กลายเป็นช่วงหลังๆมาเขาก็มั่นใจขึ้นแม้ว่าจะล้มไปเนี่ยแต่ก็ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ว่าอย่างนั้นแหละแต่ถ้าเอาสนามที่เขาได้โพเดียมอันดับที่2มาถึง2สนามติดเนี่ย นั่นนะที่เราได้เห็นว่า เป็นคนที่เรียกว่าใช้ศักยภาพของตัวรถเนี่ยได้ดีมากๆผมยังมองว่า RC 213V ของ Honda เนี่ยพละกำลังไม่ได้ว่าด้อยไปกว่าดูคาติเลยนะฮะใครจะมองว่าตัว GP 20ทรงพลังที่สุดใช้คำว่าที่สุดเนี่ย ผมก็ว่ามันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกจริงๆเผลอๆเนี่ย รถของ Honda เนี่ยถ้ามองโดยรวมมันน่าจะลงตัวกว่าดูคาติอยู่พอสมควรด้วยซ้ำ นะฮะแล้วทางนักแข่งเองเขาก็เริ่มจับจุดได้แล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งอเล็กซ์ทั้งนาคากามิ มันอยู่ที่ว่าการหยุดพักไปอย่างเงี้ยเรา สิ่งที่ทำขึ้นมาใหม่นะฮะในส่วนที่เราได้เห็นรถของสเตฟานบาเดลที่ลงไป test เนี่ย มีชุด swing arm ใหม่ที่ดูหนาดูอ้วนขึ้นมีท่อไอเสียที่ยาวออกมานะครับมี เรียกว่าแชสซีที่อาจจะดูใหญ่ขึ้นหนาขึ้นเนี่ย แล้วก็ตัวรถอาจจะเหมือนดูเตี้ยๆลงไปหรือเปล่าในส่วนของตรงนี้ ก็ต้องรอดูนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างไปทดสอบกันในเวลาในวันที่ประมาณวันที่5วันที่6สิวันที่6วันที่7นะฮะวันที่6วันที่7เดือนมีนาคมนี้ถ้าไม่มีอะไรเลื่อนนะที่สนามโลเซลกาตาเนี่ย เราอาจจะได้เห็นทั้ง2คนนะครับทั้งนาคากามิแล้วก็ทั้งอาเล็กมาเกซเนี่ยว่า จะปรับเนื้อปรับตัวกับ RC213V ในเวอร์ชั่นสเปคเครื่องยนต์เดิมแต่แพ็กเกจเสริมภายนอกเนี่ยสิ่งที่เรามองเห็นคือ3จุดที่ผมว่ามาแล้วก็อย่างอื่นที่มองไม่เห็นระบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆมากมายเนี่ย ได้ดีเพียงใดนะฮะก็ผมเชื่อนะว่ายังมีหลายคนเชียร์นักแข่งคนนี้อยู่นะฮะอาเล็กมาเกซหมายเลข73แล้วก็คนที่เคยดูถูกเคยค่อนแคะอะไรเขาไปเนี่ยก็คงจะคลายอคติลงไปได้บ้างพอสมควรกับผลงานที่เขาพิสูจน์ตัวเองได้ แน่นอนนะครับว่าขึ้นมาเรายังไม่เห็นเนี่ยทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์มันไม่ใช่สิ่งผิดนะฮะพูดกันได้ แต่ วันใดวันหนึ่งที่นักแข่งคนนั้นเขาประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแม้ว่าจะไม่ถึงขีดสุดยังไงก็ตามเนี่ยอันนั้นก็คือเราก็ต้องให้เครดิตของเขานะว่าเขามีพัฒนาการที่น่าชื่นชมน่ายกย่อง ส่วนใครจะเชียร์เขาหรือไม่หรือจะชอบเป็นการส่วนตัวหรือจะอะไรยังไงก็แล้วแต่นั่นก็คือเป็นสิทธิ ส่วนบุคคลของแต่ละคนแต่ละท่านกันไปใช่ไหมครับทุกคนโอเคครับท้ายคลิปก็ย้ำอีกรอบนึงนะครับว่าการที่จะ โทรมาเข้ามาร่วมรายการนะครับในช่วงไลฟ์สดเนี่ยคำถามก็จะมี มันอาจจะปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ณตอนนั้นด้วยต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับแต่หลักๆก็จะประมาณว่าแนะนำชื่อแนะนำว่าอยู่ตรงไหนมาจากไหนติดตาม MotoGP มาแค่ไหนยังไงแล้วนะฮะชอบนักแข่งคนใดนะครับทำไมถึงชอบเขาแล้วก็ปีนี้คิดว่านักแข่งคนไหนจะมาดีทีมไหนจะมาดีประมาณนี้เบสิกพื้นฐานแต่ก็อาจจะมีเขาเรียกว่าคำถามหน้างานนะครับสดๆที่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็คงจะต้องไปว่ากันในสถานการณ์จริงกันตรงนั้นนะครับก็ ใครที่อยากจะโทรจะอะไรก็เตรียมคำตอบเตรียมอะไรสิ่งที่ผมจะถามหรือว่าบทสนทนาเนี่ยเตรียมไว้แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดสายหลังจากไลฟ์สดไปแล้วน่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงน่าจะ ทดสอบได้นะฮะไลฟ์อาจจะคุยเบื้องต้นทำความเข้าใจกันก่อนแล้วก็ค่อยเปิดเนาะหวังว่าเพื่อนๆก็จะมาให้กำลังใจกันเช่นเคยนะครับมาติดตามใครที่โดยเฉพาะคนที่เพิ่งติดตาม MotoGP มาใหม่ๆยังไม่ได้ทราบข้อมูลอะไรมากมายมาติดตามช่องนี้มาดูไลฟ์สดเนี่ยเราจะได้เนื้อหาสาระอะไรมากมายผม confirm แน่นอนนะนอกจากผมที่เป็นคนจัดรายการแล้วเนี่ยเชื่อว่าคนที่เฝ้าดูอยู่หลายคนหลายท่านเนี่ยก็ถือว่ามีข้อมูลมีความรู้มีประสบการณ์ในการดู MotoGP อย่างยาวนาน น่าจะช่วยน่าจะแนะนำเพื่อที่จะทำให้การดู MotoGP ของมือใหม่ทุกคนเนี่ย มันดูสนุกสนานดูเร้าใจดูเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคเจอกันประมาณสัก 2 ทุ่มกว่า 3 ทุ่มคืนนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ